วันนี้จะให้สาระความรู้รับประทานไข่ ทำให้แผลเป็นนูนจริงหรือไม่ และรับประทานไข่มีข้อดีอย่างไร แผลเป็นนูน แบ่งเป็นสองชนิด หนึ่ง แผลเป็นนูนเกิน เกิดขึ้นแล้วสามารถกลับมาใกล้เคียงกับแผลเป็น ปกติได้ภายในหนึ่งปี สอง แผลเป็นคีลอยด์
สิ่งที่เราสร้าง สิ่งที่มุ่งหวัง
แผลจะนูนและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตาม
คืนให้กับสังคม
เวลา สาเหตุเกิดจาก
รอยยิ้มที่มีสุข รอยยิ้มของทุกคน
ร่างกายสร้างเนื้อเยื่อและคอลลาเจน
คือความสุขที่สดใส
เพื่อซ่อมแซมบาดแผลมากเกินไป
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่
และทาง พันธุกรรม สรุป การรับประทานไข่
น้ำใจ เล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส
ไม่ได้ทำให้เกิดแผลเป็นนูน
มีคุณค่าทางจิตใจ
ข้อดีของการรับประทานไข่
เวลาที่ได้แบ่งปัน
ในไข่ไก่ มีโปรตีนและสารอาหารที่ครบถ้วน ช่วยเพิ่มความแข็งแรง และขนาดของกล้ามเนื้อ บำรุงสมอง และระบบประสาท
ส่งใจถึงใจ
บำรุงสายตา
รับรู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่
และ ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก การสร้างภูมิคุ้มกัน
น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส
ครับ ขอจบ
มีคุณค่าทางจิตใจ
การให้สาระความรู้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์
แบ่ง
กดติดตาม B-MED Channel ด้วยนะครับ
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทางจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน